สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาบุญรอดไปฉีดวัคซีนที่คลินิกกันค่ะ มาถึงคลินิกแล้วก็วัดน้ำหนักเลยนะค
1.8 ไม่ถึง2 โล
1.8ไม่ถึง2โลเลย
ะ น้องบุญรอดไม่ดื้อไม่ซนค่ะ
ถึง 4 เดือนหรือยังคะเนี่ย
ให้คุณหมออุ้มแบบสบายๆเลยนะคะ
ตอนมา น่าจะ2 เดือน อันนี้มาอยู่ได้เดือนกว่าอุ๊ยปลิวแล้ว
น่าจะ เกือบ4 เดือน
บุญรอด ฉีดได้อยู่ใช่ไหม
ฉีดได้ค่ะฉีดได้
บุญรอดอย่าออกนะลูก
ตัวผู้ตัวเมียคะตัวเมีย
ตัวเมียค่ะ
เห็นไหมมันจ้องอยู่
มันจ้อง
3 เดือนกว่านะคะ
ค่ะ ออกไม่ได้ลูก ออกไม่ได้ไม่ใช่บ้านเรานะ
เห็นพี่มันจ้องไหมเนี่ย
ฮะ
อืม
<laughs> โอ้ ออกไม่ได้นะ นี่พาบุญรอดมาฉีดวัคซีน
ชื่อบุญรอดเหรอ
<laughs> โดนจิ้มแน่รอด จับหัว โดนจิ้มแน่ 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 เฉยๆลูก
ไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บ
รอดมาฉีดวัคซีนค่ะ เนาะ
เกาหูเกาอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะแต่ส่วนมากเขาจะเลียขน
อืม มา เดี๋ยวจะฉีดนิดนึง อ่ะ
เสร็จแล้ว
เก่งมากเลยบุญรอด
เสร็จแล้ว
อืม
เก่งมากเลยลูก
งดอาบน้ำก่อนเด้อ
ค่ะ
เวลาน้ำเสร็จแล้วนะ เขามันเปลี่ยนภาษาเองเหรอ หืม
เสร็จแล้ว
เปลี่ยนภาษาตอนไหน
ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วลูกออกมา พาไปฉีดวัคซีนมาไม่ยอมออกจากตะกร้า ทำไมคะทำไมไม่ยอมออกจากตะกร้า มาเร็วมาเร็วออกมาออกมา ออกมาเร็วถึงบ้านเราแล้วนะ <laughs> ไม่ยอมออกจากตะกร้า นี่ บุญรอดออกมาถึงบ้านเราแล้ว ออกไหม ไม่ออกเว้ย ถึงบ้านแล้วจ้ะ นี่นะคะหลังจากไปฉีดวัคซีนมา ก็ นะออกแล้ว <laughs> ตอนแรกไม่ยอมออกจากตะกร้า ถึงบ้านแล้วจ้า มา บุญรอดไง จะใครล่ะ นี่ เดินเดิน ไปสำรวจซื้อของมายังไม่ได้เก็บของเลย มานี่เร็ว ขอบคุณแม่ๆที่เอ็นดูบุญรอดนะคะ วันนี้บุญรอดไปรับวัคซีนเข็มแรกมาค่ะ ฝากกดติดตามบุญรอดด้วยนะคะ นี่ โชว์ซะเลย เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะทุกคน เมื่อกี้พาบุญรอดไปฉีดวัคซีนที่คลินิกมานะคะ ยังไม่ได้เก็บของเลย นี่ได้แอปเปิลมานะคะ แล้วก็กล่องใช้ แล้วก็ของที่จะทำบุญสังฆทานด้วยนะคะ บ๊ายบายแล้วบุญรอด บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ๆแล้ว บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ